นี่ก็มาถึงคำว่า กังสฬกะ จึงรู้จักได้ โดยพระพุทธภาษิต ภิกษุทั้งหลายลาภสักการะเสียงสรรเสริญเยินยอเป็นอันตรายร้ายกาจต่อการบรรลุพระนิพพาน ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนตัวกังสฬกะ ซึ่งกินคูถ อุจจาระเป็นอาหาร อิ่มแล้วด้วยคูถท้องป่องด้วยคูถ กองคูถใหญ่ก็มีอยู่ตรงหน้าของมัน ดังนั้นกังสฬกะตัวนั้นจึงดูหมิ่นกังสฬกะตัวอื่นว่า เราผู้มีคูถเป็นภักษาอิ่มแล้วด้วยคูถท้องป่องไปด้วยคูถ กองคูถใหญ่ตรงหน้าของเราก็ยังมี กังสฬกะตัวอื่นมีบุญน้อยมีเกียรติยศน้อยไม่รวยด้วยคูถ ภิกษุทั้งหลายภิกษุ บางรูปในศาสนานี้ก็เหมือนกัน เป็นผู้มีลาภสักการะเสียงสรรเสริญเยินยอครอบงำแล้วมีจิตติดแน่นอยู่ในลาภสักการะนั้น เวลาเช้าถือบาตรจีวรไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน เธอได้ฉันอาหารตามพอใจจนอิ่มในที่นั้นแล้ว ทั้งเขาก็ยังนิมนต์ เพื่อฉันในวันรุ่งขึ้นด้วย ของบิณฑบาตก็เต็มบาตรกลับมา ภิกษุนั้นครั้นกลับมาถึงอารามแล้วก็พูดพล่าม ในท่ามกลางหมู่เพื่อนภิกษุว่าเราได้ฉันตามพอใจตนจนอิ่มแล้ว ทั้งเขายังนิมนต์เพื่อวันพรุ่งนี้อีก ของบิณฑบาตของเรานี้ก็เต็มบาตรกลับมา เรารวยด้วยลาภ เรารวยลาภด้วยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและกีฬานปัจจัย ส่วนภิกษุอื่นๆเหล่านี้ มีบุญน้อยมีอภินิหารน้อยไม่รวยด้วยลาภดังนี้ นี่เรียกว่า กังสฬกะ ภิกษุ ภิกษุผู้เปรียบเหมือนตัวกังสฬกะ สัตว์ที่กินคูถ เป็นอาหาร